โยสวัสดีวันนี้เราจะมาเล่นถูกหวยตอนไหนของคุณนายสุภาพกัน <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นเว็บ ซื้อหวยของนายสุภาพนะฉลากกินไม่แบ่งเราจะมาลองสุ่ม10เลขกันดูว่าเราจะถูกสักรางวัลไหม <laughs> โอเค ตอนแรกเราก็ใส่เลข เราจะเอา2ตัวท้ายก่อนนะ10รางวัลดูดิว่าเราจะถูกไหม อันแรกเราขอเป็น72เอ้ย62 80 บาทใบละ80 บาทละตอนนี้เราเสียตังค์ไป80 บาทใบที่2จะเป็น84ใบที่3ขอเป็น005แล้วกัน ต่อไปก็จะเป็น79ต่อไปที่5เอาอะไรดีนะ27ดูข้างหลังตอนนี้ก็จะมีธนบัตรไม่ธนบัตรหวยลอตเตอรี่ที่เราซื้อไปอยู่ข้างหลังลอยปิวๆอยู่ ไปที่6เอาเลข96 7 4 6 8ก็เป็น ขอ75แล้วกัน75ไปที่9ขอเป็น4 1โอ๊ย4ตื่นเต้นจังว่าจะถึงหรือเปล่า ไปสุดท้ายแล้วไปที่10 38ซึ่ง ตอนนี้10ใบ800โอเคเรามา ข้ามไปวันหวยออกแล้วกันว่าเราจะถูกสักกี่ใบ เริ่ม หวยออก59เราไม่ถึงสักใบ ไม่ถึงสักใบตอนนี้ติดเงิน800ละโอเคถ้าอยากให้เราเล่นใหม่ก็พิมพ์บอกมาได้นะเดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันถ้าใครอยากได้โอเคบ๊ายบาย